มีความปรารถนา จะให้แต่งงานเพื่อสืบทอดวงศ์ตระกูล พยายามบอกบุตรชายให้หาหญิงที่ตนเองพอใจมาเป็นคู่ครอง แต่วัฒนกุมารก็หาสนใจไม่ บอกแต่เพียงยังไม่อยากแต่งงานเมื่อบิดามารดารบเร้าอ้าง เหตุผลประการต่างๆจึงยอม แต่มีข้อแม้ว่า ต้องหาหญิงที่มีความงามทั้งห้าอย่าง มาให้ได้เท่านั้นจึงจะยอม จึงเป็นเหตุให้บิดาเศรษฐีโอมิคาระเศรษฐีส่งพวกเรามาจนได้เจอ ในบัดนี้แล้วพราหมณ์ก็ได้ถามถึงชื่อเสียงเรียงนาม บิดามารดาเมื่อพราหมณ์ทั้งแปดสามารถหาหญิงที่ประกอบด้วยความงามทั้งห้าแล้ว จึงเดินทางกลับเมืองสาวัตถีเพื่อ